สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวอุดรสาวสกลเนาะครับ มื้อนี้พามาอัปเดตผักที่เฮาปลูกไว้เนาะครับ ว่ามันงามปานใดแล้ว งาม กำลังงามเลยครับ สาวสกลก็กำลังใส่ปุ๋ยอยู่ทางพุ้นครับ โอ้ บักถั่วกำลังเป็นหน่วยบัดนี้ จักหน่อยก็ได้ตำแล้ว ถั่วก็กำลังงาม ผักอันนี้งามคัก
สวัสดีค่ะพี่น้อง กำลังใส่ปุ๋ยพี่น้อง ผักกำลังงาม แต่ว่าเสียดายปลูกถี่โพด
ถี่โพดแล้วเนี่ยเนาะ คันมันห่างกว่านี้สิไคอยู่
ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเอาอันหัวบัดนี้ งาม ถั่ว
จักหน่อยก็ได้เฮ็ดกิมจิแล้วตอนนี้
ถั่วก็เป็นหมากแล้ว ตรงมันปลูกเขียวปีหั่น ปลูกกระเทียมแล้ว ปลูกกระเทียมไปกินปีหน้า
ครับ บักถั่ว เป็นหน่วย เป็นหน่วยแล้ว หน่วยแล้ว
ถั่วกำลังงาม ผักก็งามอยู่ดอก แม่
หม่องที่เอาผักเขียวปีนก็ลงกระเทียมไว้แล้วครับ ก็จะกินปีหน้า แมงคือส่งหลายแท้ล่ะ
แมงหลายค่ะ ซุมปลูกอยู่สวนนั่นข้างหน้าพุ่นน่ะก็งามแล้วค่ะ งาม งามอยู่แต่ว่าหั่น โอ้ เสียดายถี่โพด หัวมันสิบ่ใหญ่นะ คันมันถี่น่ะ
หัวน้อยแล้วเนาะ คันปลูกถี่ หัวบ่ใหญ่
ปุ๋ยหยังดอก มันคือปุ๋ยยูเรียบ้านเฮาเนาะ
ปุ๋ยยูเรียนั่นแหละ
เถ้าแก่ซื้อมาให้ใส่ก็ใส่ ถี่คักจนบ่มีหม่องอันนั้น เดี๋ยวไปถ่ายซุมหน้าให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่
นี่ก็หัวไชเท้าครับ กำลังสิลงหัวแล้วนี่ หัวไชเท้ากำลังสิลงหัว กำลังงาม ทางนี้ก็งามเหมือนกันครับ ปลูกหลายปีนี้ เถ้าแก่สิเฮ็ดขายบ่กิมจิ ปลูกหลายยังไง พามาเบิ่งที่อยู่ข้างหน้าฟาร์มเนาะครับ ซุมอยู่ข้างหน้าฟาร์มก็กำลังงามเลยเนี่ย งาม เสียทีแต่มันถี่โพด เสียทีแต่มันถี่ งามครับ คนเกาหลีมาต่อยหมากอีหยังน้อเนี่ย เป็นคือจั่งอีหยังบุล่ะครับ มันๆ ดอก แต่ว่าแซ่บอยู่ จั่งใดก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ คลิปนี้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมช่องบ่าวอุดรสาวสกลหลายๆ เด้อครับ ขอบคุณครับ